อืมวันนี้แพนจะพามาแอบดูนก เลิฟเบิร์ด <laughs> แอบดูนกหรือว่านกแอบดูเรา <laughs> มาแล้ว <laughs> เออเออเออฝนฝนฟันรอเลยจ้า เตรียมเล็บทะลุจ้า มาแล้ว มาแล้วมาแล้วนั่นสองตัว มาแล้วฝนเล็บแล้ว ไปแล้ว อีกหนึ่งตัว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่นมาแล้ว ไป ท่านคุณ มาหมดแก๊งเลย ว้าว ว้าว มาหมดแก๊ง <laughs> ไปแล้วกัดนิ้ว จ๋า นี่มันมันพูดได้ด้วยนะคะแม่จ๋าแม่จ๋านี่นกพูดได้ แม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋าตัวเนี้ยพูดชัด เอาจะกัด แม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋า <laughs> ไปแล้วจ้า